สวัสดีค่ะซาร่านะคะซาร่าจะมาแนะนำที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่10ไร่2งานนะคะ ที่ปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ เนื้อที่จะลึกไปด้านหลังนู้นเลยนะคะ จากตรงนี้ลึกไปถึงเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างหลังที่แดงๆนั่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะ พาไปนะคะ แต่เดินเดินเดินไม่ไหวนะคะ ต้องขึ้นรถไปนะคะ ขายรวมบ้านรวมตึกหลังนี้ด้วยนะเลยมีตึกข้างหน้าถนนอยู่นะคะถนน ค่ะ ขายตึกหลังนี้แล้วรวมบ้านด้านหลัง แล้วก็ตึกข้างหลังนู้นด้วยนะคะเอ้ยเป็นออฟฟิศข้างหลังอะค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เป็นถนนสาธารณะเข้าไปนะคะ เลยรถแบ็คโฮนี้ไปนะคะ แล้วมันจะมีหมุดอยู่นะคะ หลังหมุดเนี้ยค่ะ รวมทั้งหลังสีเหลืองๆนี่ก็จะเป็นออฟฟิศอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นบ้านหลังหนึ่งนี้รวมไปหมดเลยนะคะ ลึกไปด้านหลัง เสาไฟฟ้าแรงสูงที่เห็นไกลๆนู่นนะคะ นี่จะเป็นออฟฟิศนะคะ นี่ก็จะมีที่ว่าง นี่ก็บ้านหลังเล็ก หลังไปเลยถึงนู้น อันนี้น่าจะเป็นที่เก็บของ เลยไปเลย บ้านพักคนงาน ตรงไปนู่นแล้วก็จะมี <laughs> สวนกล้วยนะคะสวนกล้วย นู่นเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงยังคะนู่นเลยค่ะ ตรงกลางมีถนนเข้าไปด้วยนะคะ จนเขตนู้นเลยค่ะ เขตรั้วนี้นะ รวมบ้านสองหลังนี้ไปด้วยนะคะ รวมบ้านสองหลังนี้ไปด้วยนะคะ บ้านคนงาน จนชนรั้วข้างหลังนู้นเลยค่ะ จนจะมีรั้วอยู่นะคะ